สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในวันนี้จะ ขอสรุปเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่มารมาผจญพระเยซู3ครั้ง3ครานะครับ มี3ประการที่เราจะต้องเข้าใจในเบื้องต้นก่อน ประการแรกครับในข้อที่1และข้อที่2ของมัทธิวบทที่4นะครับ พระคัมภีร์บันทึกว่า ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง และพระองค์ทรงอดพระกยาหาร40วัน40คืนภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว และนี่คือสภาพเหตุการณ์ ในการที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร คำถามก็คือว่าการเข้าสู่ ถิ่นทุรกันดารเพื่อจะรับการ ทดลองหรือล่อลวงนั้น เป็น พระทัยของพระเจ้า เป็นความตั้งใจของพระเจ้าด้วยหรือ คำตอบคือใช่ครับ แต่เหตุผลอะไรครับ เหตุผลก็คือพระเจ้านั้นต้องการที่จะให้พวกเรา ได้เรียนรู้ว่าในขณะที่พระเยซูทรงหิว ขณะที่พระเยซูทรงมีความต้องการทางด้านร่างกายนั้น สามารถที่จะเผชิญกับการล่อลวงได้และพระเยซูก็ชนะ ในความเป็นมนุษย์ของพระเยซู 100% นั้น พระองค์ก็สามารถรักษาความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้และพระองค์ก็สามารถที่จะเอาชนะการล่อลวงของมารซาตานการผจญของมารซาตานที่มีต่อพระองค์ได้ ฉันใดฉันนั้นครับเราได้บทเรียนประการแรกก็คือเราสามารถที่จะพึ่งในพระเจ้าพึ่งในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์พึ่งในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะรักษาความบริสุทธิ์โดยที่เราจะไม่ตกอยู่ภายใต้การล่อลวงและทำบาป ที่มาจากมารซาตาน ประการที่2ครับ ในข้อที่3ครับ ส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง พี่น้องครับ นี่คือการเปิดฉากเกี่ยวกับเรื่องของมารซาตานในพระกิตติคุณเป็นครั้งแรก เรารู้นะครับว่ามารซาตานนั้นมันเป็นทูตสวรรค์เป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้า พยายามทำลายงานของพระเจ้า และพระคัมภีร์นั้นยืนยันครับว่าโลกฝ่ายวิญญาณนั้นมีอยู่จริงครับ มีอยู่ปะปนกับโลกฝ่ายเนื้อหนัง เต็มไปด้วยทูตสวรรค์วิญญาณชั่ว กบฏต่อพระเจ้าครับ และนี่คือสงครามฝ่ายวิญญาณที่เราต้องรับรู้ เราต้องไม่ประมาทครับ เราจะต้องตื่นตัวเตรียมพร้อมตลอดเวลาในการที่เราต้องพึ่งพระเจ้าพึ่งในฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่จะเอาชนะมารซาตานโดยอาศัยพระวจนะของพระเจ้า นี่คือความจริงประการที่2ความจริงประการที่3ครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า พระองค์ทรงอดอาหาร40วัน40คืนภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว หลังจากที่พระเยซูอดอาหารมานานนะครับ ซาตานก็เริ่มต้นมา ล่อลวงพระเยซู แต่เหตุการณ์นี้ในข้อที่11นะครับจบยังไงครับ เมื่อพระเยซูได้มีชัยชนะเหนือการล่อลวงของมารซาตานในข้อ11บอกว่า แล้วมารจึงไปจากพระองค์และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ นี่คือจุดจบ ของผู้ที่มีชัยชนะคือพระเยซูคริสต์ครับ ศัตรูคือมารซาตานนั้นมันจากไปในฐานะ ผู้ท้าชิงที่พ่ายแพ้ และทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาหาพระเยซูและรับใช้พระองค์ในแบบที่เรานึกไม่ถึง พี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับหลายครั้งทีเดียวเราจะเดินไปข้างหน้าแต่มารมาผจญ เราจะต้องยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านะครับ พันธสัญญาของพระเจ้านั้นจะไม่มีวันที่จะเสียหายไม่มีวันที่จะตกไป พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราวัตถุประสงค์ ที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของเรานั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอนหากว่าเราเองนั้นอดทนรอคอย หลายครั้งที่ดูเหมือนว่าพระเจ้าเงียบพระเจ้าไม่ตอบพระเจ้าอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ถามคำถามเยอะแยะมากมายครับ แต่ขอให้เราที่จะมองไปที่เป้าหมาย มองไปที่วัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างเราพระองค์ทรงเรียกเราพระองค์ทรงกำหนดเราพระองค์ทรงให้โอกาสที่เราจะได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้า อย่าทิ้งเสียกลางคันครับ หยุดที่จะมีความศรัทธาในพระเจ้าอย่าล้มเลิกความเชื่อของเราทั้งหลาย อย่าทิ้งพระเจ้าไป พี่น้องครับเมื่อเรารักษาความเชื่อจนถึงที่สุดแน่นอนครับเราจะเข้าสู่เส้นชัยและชีวิตของเราก็จะจบสวยครับ ให้เรามาดูบทสรุปนะครับของการ ล่อลวงครั้งแรก การล่อลวงครั้งแรกพูดง่ายๆก็คือให้พระเยซู สั่งให้ก้อนหินหรือเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปังครับ ขณะที่พระเยซูทรงหิวพระกยาหารเพราะว่า40วัน40คืนไม่ได้ทานอะไรเลย ผู้ล่อลวงมารซาตานกล่าวว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงแล้วก็จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังสิ น่าสังเกตครับว่าการผจญหรือการล่อลวงของมารซาตานนี่มันขึ้นต้นด้วยคำว่า if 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 นะครับก็คือถ้า นั่นคือการตั้งคำถามครับการตั้งคำถาม ว่าถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าจริง พี่น้องครับเหตุการณ์ตั้งคำถามนั้น มาธาก็เคยตั้งคำถามกับพระเยซู ว่าถ้าพระองค์ มาทันลาซารัสคงไม่ตาย เนี่ยครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นเงื่อนไขครับแต่เงื่อนไขเนี่ยมันขัดกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่า พระเยซูพระองค์ตั้งใจที่จะช้านิดหนึ่ง เพื่อให้มาไม่ทัน ลาซารัสจะต้องตายก่อน พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียว เราใช้คำว่าถ้ากับพระเจ้า แต่มันไม่ได้เป็น พระทัยของพระเจ้าไม่ได้อยู่ในแผนการของพระเจ้า และนี่คือ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ครับ ถ้าเราตั้งคำถามถ้าเมื่อไหร่พี่น้องครับขอให้เราคิดว่า คำถามของเราที่เราตั้งขึ้นมานั้น หากไม่ได้อยู่ในแผนการของพระเจ้า เราจะรับได้หรือเปล่า ความต้องการของเราหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น แต่ไม่ได้อยู่ในแผนการของพระเจ้าเราจะยอมเชื่อฟังพระองค์ไหมเราจะยอมรับในแผนการที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแผนการของพระเจ้าซึ่งเหนือกว่าแผนงานความคิดของพวกเราเราจะยอมหรือไม่ มารกำลังนำเสนอ วิธีการสนองความต้องการทางด้านกายภาพ ทางด้านร่างกาย การรู้สึกหิว โดยใช้อำนาจของตัวเอง ในการแก้ไข หลายครั้งทีเดียวชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้นครับ เราอยากจะแก้ไขอะไรอะไรด้วยตัวเองเราอยากจะบริหารอะไรอะไรด้วยตัวเองเราอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองตามใจชอบของเรา และเราก็อ้างว่าเรามีความต้องการมันเป็นความจำเป็นอันนี้คือสิ่งที่ผิดพลาด เป็นเรื่องน่าคิดนะครับ ว่าหลายๆครั้งทีเดียวเวลาที่เราตัดสินใจเรื่องอะไรสำคัญสำคัญหลายๆอย่างเราไม่ได้ถามพระเจ้าก่อน เพราะเราคิดว่าเรามีอิสระพอในการตัดสินใจสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ นี่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับทำให้หลายๆคนพลาดจากพระทัยของพระพลาดจากวัตถุประสงค์แผนการของพระเจ้าได้ครับ การทดลอง ประการที่2กระโดด ลงจากหลังคาพระวิหาร การทดลองครั้งแรกนะครับอยู่ในขอบเขตความจำกัดของร่างกายก็คือความหิว แต่การทดลองหรือการล่อลวงครั้งที่2นั้นคือการล่อลวงทางด้านจิตวิญญาณเพราะนี่คือการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบเว่อร์ๆครับ โดยใช้พระวจนะของพระเจ้ามาอ้าง การอ้างนั้นก็ผิดบริบทเยอะแยะไปหมด สดุดีบทที่91แท้จริงแล้วเป็นสดุดีแห่งความไว้วางใจพระเจ้า สดุดีบทนี้กำลังบอกว่าพระเจ้าจะปกป้องประชากรของพระองค์อย่างไร และไม่เคยมีเจตนาที่จะใช้ในการอ้างเพื่อที่จะทดลองพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวนะครับในชีวิตของเรามีเหตุการณ์หลายอย่างครับ ที่เราอยากจะ เอามาเพื่อที่จะทดลองพระเจ้า ท้าทายพระเจ้า หลายครั้งชีวิตของเราก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องการพระเจ้ามาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างสุดๆหลายครั้งทีเดียวเราก็อ้างพระคัมภีร์ตามใจชอบของเรา หลายครั้งเราก็อ้างประสบการณ์ของเราอยู่เหนือ ความถูกต้อง ของพระคัมภีร์ เราอ้างความสำเร็จของเราอยู่เหนือความจริงของพระวจนะของพระเจ้า แต่ดูเหมือนว่าพระเจ้ากลับบอกเราว่า อย่ามาท้าทายเราเลย อย่ามาทดสอบเราเลย พี่น้องครับแท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบหวือหวาหรือแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ถึงอย่างไรก็ตามครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่วันยังค่ำครับ ไม่มีอะไรเลยที่จะมาทำให้พระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าได้ แม้ว่าพระองค์จะไม่ ทำการอัศจรรย์ หรือในบางครั้งพระองค์ก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร เงียบๆพระองค์ทรงมีอำนาจอธิปไตยสูงสุดอยู่แล้ว และขอให้เราได้มีความเชื่อมั่น และเรามั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าและความเป็นพระเจ้าของพระองค์เถอะครับ และนี่คือการยอมรับพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็น ไม่ใช่ยอมรับพระองค์ ถ้าพระองค์อยู่ในเงื่อนไขของเรา หรือยอมรับพระองค์อย่างที่เราอยากให้พระองค์เป็นการล่อลวงประเภทที่3ครับครั้งที่3ก็คือการนมัสการมารซาตาน และนี่คือสิ่งล่อลวงครั้งสุดท้าย น่าทึ่งนะครับมารซาตานนี่มันกล้าหาญจริงๆมันรู้ว่ามันอาจจะไม่ชนะแต่ขอสักครั้งหนึ่งที่พระเจ้านมัสการมันเนี่ยครับคือจุดประสงค์ สุดท้ายที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและครั้งเดียวเท่านั้นที่มันอยากจะได้ พี่น้องครับโปรดระวังข้อเสนอ ที่มาจากมารซาตานซึ่งมันเป็นบิดาแห่งการมุสาครับ มารซาตานมันอาจจะเสนออะไรทั้งหมดให้กับเราได้แต่มันมุสาครับและการมุสาของมันหลายๆครั้งทีเดียวจริงครึ่งหนึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้าง พี่น้องลองคิดง่ายๆนะครับใครล่ะครับที่จะไปเชื่อคนที่พูดโกหกตลอดเวลา แต่คนที่พูดโกหกบ้างใส่สีใส่ไข่บ้าง ใส่อะไรที่เป็นดราม่าบ้าง มันก็น่าสนใจและมันก็ดึงดูดให้เราที่จะไปตามข้อเสนอของมัน ยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นทางลัดด้วยเป็น shortcut ครับ แล้วไม่ต้องตายไม่ต้องรับความทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน ขอครั้งเดียวเท่านั้นที่จะกราบนมัสการมัน หลายครั้งนะครับใน ชีวิตประจำวันของเรา เราอาจจะรับการท้าทายแบบนี้ครับขอครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะไม่ทำอีกพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังเพราะมารซาตานนั้นมันใช้กลยุทธ์เดิมเสมอ พระเยซูพระองค์ทรงผ่านกลยุทธ์เหล่านั้นวิธีการที่เลวร้ายเหล่านั้น ในขณะที่ทรงเป็นมนุษย์ 100% แต่ พระองค์ไม่เคยพลาดครับ ไม่เคยพลาดที่จะ ทำบาปไม่เคยพลาดที่จะตกอยู่ ภายใต้การล่อลวง ที่จะนมัสการ มารซาตาน พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าการที่เราทำตามและเชื่อฟังมารซาตานก็เท่ากับเรา มอบให้มันเป็นเจ้าชีวิต เราเชื่อฟังมันเท่ากับมันมีอำนาจเหนือเราเราเชื่อฟังทำตามมัน เท่ากับเรากำลังนมัสการมันอยู่ พี่น้องครับ ขอให้ ชีวิตของพวกเรา ได้เรียนรู้จาก การที่พระเจ้าเงียบไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้า การที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานตามใจของเรา ขอให้เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระองค์ไว้วางใจพระองค์และเชื่อฟังพระองค์ครับ เชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชื่อในพันธะความรักผูกพันความรักมั่นคงที่ไม่เคยยั้งหยุด เราจะต้องอดทนรอคอยนะครับมารซาตานมันเสนอทางลัดทางง่ายให้กับเรา ขออย่าให้เราหลงกลมารซาตานครับผมอยากจะปิดท้ายด้วย ในพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่16นะครับ เพื่อที่จะหนุนใจพี่น้องทุกท่านครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่ ผู้เสด็จผ่านฟ้าสวรรค์แล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ขอให้เรายึดมั่นในหลักความเชื่อที่ประกาศรับไว้ เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่าง ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการต่อสู้กับมารซาตาน พระคัมภีร์บอกว่าจงต่อสู้กับมันและมันจะหนีท่านไป พระคัมภีร์นั้นพระเจ้าได้การันตีครับพระเจ้าได้ให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าเราต่อสู้กับมันจริงๆโดยพึ่งพาฤทธิเดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพึ่งในพระวจนะของพระเจ้าเราจะรับชัยชนะมันจะหนีเราไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อชนะมันแล้วครั้งเดียวครั้งต่อไปมันจะไม่มาอีกมันมาหาพระเยซูถึง3ครั้งด้วยกัน พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านเพื่อให้เราจะเป็นลูกที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและพระเจ้าทรงชื่นชมครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่พวกข้าพงทั้งหลายได้เห็นความจริงจากพระวจนะของพระเจ้า ขอทรงโปรดเสริมกำลังพวกข้าพงทั้งหลาย ในการที่จะเผชิญกับการทดลองการล่อลวงของมารซาตาน ขออย่าให้พวกข้าพงหลาย ได้เข้าสู่ความพ่ายแพ้แต่ขอรับกำลังที่มาจากพระองค์ รับความเข้มแข็ง การตัดสินใจที่มาจากฤทธิเดชการทรงนำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่พระวจนะของพระเจ้าได้ฝังลึก ในการใช้ ถูกต้องการให้ความหมายถูกต้อง บังเกิดกับพวกข้าพงหลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
วันที่ใจท้อแท้เดินในความมืดมิดขอมีมือที่มั่นคงจูงฉัน เมื่อปัญหามากมายไม่อาจบอกใครใครขอมีแสงที่ช่วยนำทาง มีพระเจ้าเที่ยงแท้ให้ความหวังความรักทรงเป็นทางที่มั่นคงนำฉัน จงมอบวางภาระให้องค์พระเยซูพระองค์รู้ในความทุกข์ใจ หากแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำมากมายหากแม้ต้องเจอปัญหาไม่อาจคลี่คลาย เราจะเชื่อวางใจ ในพระเจ้ายิ่งใหญ่ มีพระองค์ทรงนำไปฟังฝัน หากท้อจงเฝ้าทูลขอกำลังพระองค์ ให้พระวิญญาณทรงฤทธิ์สถิตมั่นคง จงเฝ้าอธิษฐานอย่ามัวท้อมัวเศร้า มีความหวังเมื่อวางใจพระองค์ วันที่ใจท้อแท้เดินในความมืดมิดขอมีมือที่มั่นคงจูงฉัน เมื่อปัญหามากมายไม่อาจบอกใครใคร ขอมีแสงที่ช่วยนำทาง มีพระเจ้าเที่ยงแท้ให้ความหวังความรักทรงเป็นทางที่มั่นคงนำฉัน จงมอบวางภาระให้องค์พระเยซูพระองค์รู้ในความทุกข์ใจ หากแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำมากมายหากแม้ต้องเจอปัญหาไม่อาจคลี่คลาย เราจะเชื่อวางใจ ในพระเจ้ายิ่งใหญ่ มีพระองค์ทรงนำไปฟังฝัน จงยิ้มแม้ในใจเศร้า มีหยาดน้ำตา จงเชื่อพระคำพระองค์ที่ทรงสัญญา เรานมัสการชูมือร้องพระนามขอบพระคุณ พระเจ้าช่วยเรา ขอบพระคุณ ที่ทรงรักเรา